โอ้สมมาออตูละ โอ้โหมาฮอดชั่วโมงเลยมาฮอดอ่ะนะจุดใหม่จุดที่สองแล้วเด้อนี่นะเป็นอ่ะนะป้าน้ำไม้ตามเป็นตัวยอเปป้าห้อยไข่นะเจจุดนี้เจจุดที่อ๋อเป็นหนึ่งตัวจนแต่เกิดป้าน้ำไม้นะเนาะนะป้าน้ำไม้เกินเป๊ะไปจะคุกทางไปอุลูเนาะหนูโชว์ปัดเตานะเนาะนะลุยเด้อลุยนำเดียวเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อลุยเกน่าสุดเลยนะ
Đây, có tiếng con trâu cơ lên.
สีฟ้าคอตัวเขามาแล้วส่งคนนี้ดำลึกๆบ่เห็น
Cái gì đó?
เอาบนตื้นๆนี่แหละปนินบุมักบนปนินมันบุมักบนตึกๆอ่ะเออบนตึกบนตึกบนลึกๆอ่ะมันมักบนตื้นๆอ่ะ
Nó có chúng mình nhỏ là gì? Nhỏ là.
มาแล้วเด้อจุดที่สองโตทำอิฐเด้อตัวแรก
Ủa?
พลา
Ôi từ rồi.
มันหูโตแล้วมันหนีมันเงียนเนอะกินเงียนกินมาสโกอยู่ที่เนอะบ่ได้เอาปืนมาแล้วมีแต่เบิ้งเลยอ่ะ นอนในจีเจียวตกไกลแล้วก็โอ้สวดโถอย่างนี้ก็พอตัวจริงโอ้อืมต้องเกิดสุดตีลงที่ยงตู่ตรงเงินเนอะนี่นะ <laughs> หนึ่งเขาไปใกล้ๆเราว่าสิเอาปืนนะนะเอาน้ายิงป่าเนี่ยมันยิงเอาเลยนะโอ้อยู่แบบบ่อยู่แบบบ่สนใจผู้เดียวเลยอยู่พี่แล้วบ่ได้กินแล้วเอาปืนมาให้บ่เห็นเห็นเงินอยู่หั่นแล้วแต่ว่าบ่มีเจอมาเอาปลาตัวที่สอง
ทำไมเจ๊ก็กู <laughs> กูตั้งแต่มันจะเท่าไอ้ลูกเท่าที่ว่าจีน้องหูจะเก่า
โทถงก็พอตัวแต่ยังจะจะปลูกจ้าเลยฮะตัวที่สามก็มาติดติดป่ายังเสียได้ตรงเงิน <laughs> บดีเจอปันเดอเลยตัวที่สามมันยังบ่ไปเด้อมันยังอยู่หันเบิ่งเฮาน่ะโอ้ยเงินนี่เนาะเฮ็ดให้ขี้เฮาเทวะตรงนั้นก็ตรงนั้นตัวที่สี่ปลาก็อยู่พียิงปลาอยู่ลุ่มแต่ว่าตรงหินก็อยู่เทิงจำเป็นบ่มีบ่มีปืนยิงแล้วก็มีแต่เบิ่งเอาตัวหินหั่น
ต่อไปเขาเขาไปไล่แล้ว
โอ้ยลูกชายเฮามาตั้งมาเฝ้ามันเป็นคืนก็ยังบ่มีตัวจ้ากระโตสุดนี้ว่ามันยิงแต่ป่าแล้วบ่ได้เอาปืนมานำเว้ย
ไปไล่ไปฮะแล้วเดี๋ยวนี้ผมพุ่งเลยเลยนะนี่หองอ่ะ
มาอีกตัวมาอีกตัว ปันสุดหลายจะเป็นปลานิล สิ่งเดาจะปลานิลน่ะแต่ใช่ไหมตุปูฮะยาปะโกฮะปะสู้ มาแล้วมาแล้ว ใช้เล็กใช้พอดีพอดีแซ่บนะใช่นี่ เริ่มมาเริ่มมาติดติดแล้วนับได้แล้วตัวนี้ก็ปลาสู้นี่นะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นปลานิลแล้ว
啊，特别忙。
โอ้ปลาสูใส่นะเฮาตึกได้ตลอดนั่นเลยแกงเบ็ด ปลานิลตัวนี้ก็ พอดีใช้งานอยู่
ทงเอ้ย说就是从这跑了。
我不对呢，这些马弄啥塞了？
ที่ใช้มาใช้มาใช้มาจะจินจุก้าเอ่อ ใช้อยู่ตรงเผาตือ
ใช้มาแล้วผมมัวตัวม้าเป๊ะตัวพอแล้ว
คนดำกับหูรู้ เยอะยิ่งแต่ออฟตูนะ ลุ่มไหลเหยียดเท่าลงจอหลัวใช่ โอ้กบเลยนะสนุกดู กระสูบไม่ใช่ ปลานิล ต้นตือต้นตือใช่ไหมจุดนู้นเป็นนะเออเงี้ยนี่ บไปสิเด้อเลยเขายิงปลาประมาณสามสิบนาทีเนี่ยแล้วมันก็ยังอยู่หันเบิ่งเขายิงปลาอยู่ที่ มาอีมาอีปลาสูด ปลากระสูบ กระสูบไส้ ห้าขีด ทีนี้จะปลาสูบประมาณเดิม จิกขี้ ปลาขีดจิกขี้เหรอ โอ้ตอนโตเกิดเลยนะกูอยากปลูกม้าไอ้นั่นก็เลยเกิดชี่มันจีวุ่นวายจนม้าปะสู้ตัวที่อ้อนะตัวนี้นะแต่ตัวไหลไอเลยฮะไอ้นี่ไอที่สองเห็นปลานิลตัวใหญ่นะยิงบุทึก
Vừa lại tách lên.
ได้แล้วได้แล้ว
Ha ha.
โอ้ตัวตัวตัวลูกลูกแต่นี่ก็ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองตัวใหญ่แล้วนี่ก็ตัวหนึ่ง
Ủa,
我
cái phòng à.
我我我这不会，这怎么了？
สองเออตัวโอเค เออตัวเออเออตัวตัวที่เขาเที่ยวเนี่ยคือเขาลุง
ติดดูไว้เหรอ
อ๋อตัวตัวเกยตัวตัว
我那个超超
ตัวตัว
超
โอ้ดูต่อเขาตัวนี้ตัวเขาเนี่ยอุ้ยตัวเขาจะใส่โหลดโหลเขาเนี่ยตัวนี้นะ
他就这猪
ที่น้องเจตาปนิปื้ออ๋อตุเปตูเลยนะเดี๋ยวสั่งระยะไอ้ลูกเก๋อปนิย้อนปลาตัวใหญ่สำสำคัญเลยสองตัวนี้โอ้ตัวดีขนาดนี้ตัวนี้นะ
nó là tè đấy nó là ừ
ปลูกคนจงเลยจีเยอะเลยจ้ะนี่ว่าเห็นเข้าจีอยู่ สวยงามเสมอเด้อปลานิลนี่สองตัวใหญ่สองตัวน้อยจุดเดียวนี่นะ
โอ้โหเนี่ยตัวตัวครับตัว
มาแล้ว Nyob nkaus lub qhov ncauj li no tub koj ntxiv nplho tes rau lub qhov ncauj ces koj nyom kawg lub ob pob tsawg xwb ces nyob luaj xwb. Nè nè nè.
我ช่วยลูกช่วยที่เดียวจัง
ไซยักษ์ไซยักษ์โลโลไปโลโลไปตุ้ยเก๋อเลยก็อย่าง ทันหนึ่งชิทัน <laughs> ตัวมุมมือกุ๊กคุยอ่ะยังตัวนึงได้หรอวะ ตัวอยู่สอยหนูใช่จ้ะ
กูจะเพศดีเลย
ตัวหนึ่งทางนี้
ว้า
โอ้สมมาออตัว <laughs> โอ้โหสองตัวบัดเดียวเลย
อ๋อตัว
Ib leeg ob tug no yog tus li na haib tag tag.
ตอนนั้นก็แล้ว
Ntau plaws cuv thib cuv thib ob ne twb là lấy trời rồi chủ thí bị ta nè chủ ní nè chủ ní mua một họ dễ nó gọi dễ chủ nhó
这种草，你 这 个好的嗯嗯。
họ dễ trong phlo เมื่อกี้เนี่ยก็เกือบจะเต็มถังแล้วตัวนี้ตื้มใส่แล้วเต็มแล้วเนี่ยถังแล้วนะ Tseem saib nram qab koj.
当要弄一些，你说这个差不多。